แม่บอกไว้
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า จ้ะวันนี้พี่โยก็เลิกงานกลับมาเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ก็เดี๋ยวก็จะ แต่เวลาทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะให้แมรี่ทำกับข้าวนะจ๊ะนี่โยก็เลยนั่ง ในเป๋รอ เป็นตากล่องอย่างเดี๋ยวจะให้ แม่กับน้องแนนเตรียมวัตถุดิบไปรอนะจ๊ะนี่ วันนี้จะมีเมนูอะไรก็รอมาติดตามกันนะจ๊ะ โอ้น้องแก้มไม่เปียกเชอะมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออถึงกลับมาจากโรงเรียนนี่ลูกทำไมเพิ่งเอากระเป๋ามานะ ไม่กระเป๋าใหญ่กว่าหนูแท้นักไปนั่นน่ะ
ไปก็หลดเลยหนูแล้วมันจะตกลูก
จ้ะเดี๋ยวก็มาดูกันนะจ๊ะว่าเมลี่จะทำอะไรให้กินนะจ๊ะวันนี้เลิกงานไวนะจ๊ะนี่ก็เลย โยกับมานั่ง โยนปีรอนี่จ้ะ <laughs> ให้แม่ก็น้องคอยเตรียมวัตถุดิบอยู่นะจ๊ะนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าเมลี่ทำอะไรให้กินนะจ๊ะวันนี้ อาจ้านี่เมลี่ก็เตรียมวัตถุดิบไปเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะนี่
จ้าแมรี่จ้า
เออน้องแก้มช่วยยายนี่วันนี้ลูก
จะได้อร่อยดีต้องช่วยกันดิ
หลังจากที่ว่ารอเมลี่รอน้องเนน
จะเอากระเทียมก่อนนะจ๊ะเนาะ
เตรียมวัตถุดิบเสร็จก็เตรียมลงมือทำเลยเด้อจ้ะ วันนี้เมลี่ก็ยังต้องเจียวกระเทียมก่อนเหมือนเดิมเลยจ้ะ
เดี๋ยวกระเทียมจ้ะ จะพัดไอ้เครื่องในไก่นะจ๊ะ
เมนูวันนี้ผัดเครื่องในไก่นะจ๊ะ
เฮ้ยน้องนิ้งเขาจะซื้อมาให้แบบว่าวันเกิดของน้องต้นกล้าพวกนี้แหละจ้ะเลยก็จะให้ทำน้ำยาขนมจีนนี่จ้ะ สงสัยที่ยังไม่ยอมอิ่มกันเลยจ้ะที่กินแต่ขนมจีนกันแล้วจ้ะ
โอ้คนนี้เมนูขนมจีนอีกแล้วเด้อจ้า โอ้ ยังไม่อิ่มไม่เบื่อกันยังไงเนาะแต่วันนี้ทำกินเฉพาะในครอบครัวเด้อจ้ะนี่วันเกิด ของน้องต้นกล้าแล้วก็ย้อนหลังของน้องนิ้งนะจ๊ะก็เลยทำกินกัน
กินเนี่ยจะนั่น น้องนิ้งเป็นคนลงทุนจ้ะน้องต้นกล้าคนมากิน น้องแก้มแม่จะมาลงทุนอะไรด้วยไหม อ้าวทำไมล่ะ
แม่คนทำบอมสักดอกแก้ม
แม่ลง
แม่ลงแรงใช่ไหมโอ้งั้นก็ให้กินแต่น้ำยาดีจังกันนั่นแหละ เนาะ แม่ดีชอบลงแต่ทุนแต่แรงทำเลย ปะนิ้งคนลงทุนน่ะ ปะนิ้งเงินเดือนออกกันเนาะลูกต้องให้ปะนิ้งเลี้ยงดิ มาน้องแก้มจะเอาของมาลูก โอ้ โอ้ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวพัดพริกจังนี้ก่อนให้พริกเผ็ดๆลูกหนูจะได้กินไม่ค่อยมากลูก
ไม่กินหรอก
หนูไม่กินดอกไปจะโอ้ยเขียดแต่ยายจะไม่กินนี่จะว่านี่ก็ลงไปเลยเด้อจ้า
ไม่ได้กินแต่เนื้อ
อ้าวเนื้อไอ้เราลูก ผัดอู้กระทะจะง่วยไหมนี่ เตาหน่อยเลยนี่
มันติดทานนะเดี๋ยวเยลี่
ทานสูงใช่ไหม
เยลี่ใส่ทานเยอะเดี๋ยวพอพัดเสร็จก็เสียดายทานเดี๋ยวจะนี่
เดี๋ยวตักดับแบบพี่ไอ้จ้ะ
โอ้ยทานคุโลเลยไป
อันนี้ ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะใส่เครื่องไปพัดไปเลยจ้ะเดี๋ยวก็จะได้อู้ไหวแล้วผักบางคนจ้ะเรายังถึงจะมาใส่ใบหอมใบตะเพราจ้ะ น้ำปลาลงไปแล้วมันจะได้ เข้ากันเนาะจ้ะเนาะใส่ไปไว้แต่นี่เลยอันนี้ก็ผงนัวจ้า ก็เมนูง่ายๆนี่เลยจ้ะ มันมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะจ๊ะก็เลยก็ทำเมลี่ก็ไม่รู้เห็นจะทำอะไรนั่นได้ใจแบบแกงที่เล็กแกงบอนก็ยังไม่ได้หามาแกงมาอะไรให้ดูสักทีเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าพี่โยนี่นึกอยากกินแกงขนุนเดี๋ยวจ้ะนี่จะมีขนุนแก่ๆมาทำหน่อยไหมเนาะ
มีลูกนะมีนะนั่นนะตุ่นนั่นนะเอาได้นะนั่นนะ อันนี้ก็รอให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะอู้ไว้ก่อนจ้า
โอ้นี่ กระเดือดผ่านแล้วเดี๋ยวจ้ะนี่
อันนี้ก็ใส่ใบพักด้วยจ้ะเด้อนี่ตะเพราก็ ต้นหอมจ้ะใส่ลงไปเลย
ผัดกะเพราบ้านพี่โยก็ไม่ใช่แบบกะเพราอย่างเดียวเลยจ้ะ จะชอบใส่ต้นหอมไปด้วยนะจ๊ะนี่
กินกันแต่ยังกันนี่แหละจ้ะ
จะเป็น
ต้องมีต้นหอมดาจ้ะยังจะลอยแต่ปัดตะเพราเฉยๆก็ไม่รีบว่ามันไม่ นั่นแหละจ้ะโชคแต่เร็วแต่คนถนัดแต่เนาะจ้ะเนาะบางคนเขาก็ชอบใส่แต่ตะเพราจริงๆมาเด้อจ้ะมากินนี่ผัดตะเพรา เครื่องในกับแม่ลีจ้า แซ่บๆจ้า
มาจ้าเนี่ยมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้มีเมนูอะไรดึงเนาะนี่เต็มโต๊ะเต็ม ที่เลยนี่
ก็พัดเครื่องในไก่ที่แม่ลีพัดนั่นแหละจ้าแล้วอันนี้ก็นี่ไอ้น้ำพริกปลาปูนจ้านี่ก็พักเดือนก็ลงโยเข้ากับคาดไม่ได้เลยจ้านี่อันนี้ก็เลยน้ำพริกกับพี่เมื่อวานนี่เลยจ้าแต่มัน
ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะจ๊ะ
ยังไม่หมดเลยจ้าเลยใส่ตู้เย็นไว้จ้า แต่ก็มีน้ำตับเพื่อนบ้านเขาซื้อมาฝากจ้ะแล้วก็ตูดไก่หนกแก้มจ้ะ มากินเขาก็ไม่รีได้จ้ะเด้อ
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
ว่างอะไรนะคะรู้จะเอาอะไรไหมคะ ก็มีแค่ตับก็
นี่ใจ
หินก็หัวใจก็
เอาหัวใจก็ถึง
หัวใจก็ถึงไอ้นี้
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะ
มันจะหนัก
อันนี้ พี่โยเปลี่ยนเสื้อผ้านี่คือ
แต่ยายขออันนี้ก่อนเลยจ้ะนี่
เราเสื้อผ้าไปซักด้วยจ้ะแต่ว่า
ยายมันมียาง
ร้าน ปั่นผ้าเขาไม่เปิดร้านนะจ๊ะก็เลยไม่ได้
เดี๋ยวก็เห็นลูก เดี๋ยวยายเอาอันนึงเออคนละอันเลย
พี่โยขอชิมผักเสียนก่อนเลยจะห่างหายไปหลายวันนะจ๊ะผักเสียนดอง
เนี่ย ไอ้เถอะทำมือ
ใครซื้อมาจากไหนเนี่ย
อะไรนะลูก
พอ
อากลัวเขา ไปหาหมอเลยเขาผ่านเลยเขาสื่อมาฝาก เพื่อนบ้านข้างๆกันนี่แหละจ้ะ
ใช่ เยอะมาก
ใช่ ก็อร่อยอยู่ ต้องกินเหมือนกับลูกโดด
ยายลูกโดด
ว่าวันนี้มาแปลกจากผัดเครื่องในไก่แมรี่ใช้พริกสดนะจ๊ะนี่
จะให้เป็นลูกโดด
ทุกที่จะใช้
จะได้น้องแก้มจะได้ไม่เผ็ดมากอะจ้ะ
ทุกที่จะใช้พริกแกงนะจ๊ะวันนี้มาแปลกใช้พริกสดนี่
น้องแก้มจะได้เลือกกินเอาจะได้ไม่ต้องไป
ตักให้ดูเลยเอาอันเหนียวสิบบาท
ทานพริกแกงก็นั่นมา
ตับแบบอันละ
พักเลยใช่ไหม
แล้วจะโดนหลานโตบ่ายแก
จะพักก็พี่ก็ไม่ได้
กินพักด้วย
แต่หนูไม่กินพี่
ค่ะ
นะเด็ดจ้ะนี่ เลิกงานมาก็ดีจ้ะไม่มีอะไรก่อนนี่เลยนั่ง ถ้าฝนตกฝนอะไรได้ก็ไม่ได้ทำอะไรก่อน แม่ดีก็ทำกับข้าวให้กินนี่แหละจ้ะ
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้
เลือด
แต่กรอบเขาก็อร่อยดี
ติดกันเลย
อืม
ได้ไม่เห็นกินที่มือเจ้าของ
อ้าว ยายวางยาเนาะ
ทำเองไม่กินเองเลย
ทำเองไปกินเองไปแกเจมหลานสาวบ่ายแกจัด
จะทำเองให้ลูกให้หลานกินเอง
อืม
ได้ก็ต้องกินเอง
แต่ก็อร่อยไหมล่ะลูกอ่ะ อร่อยไหมอืมลูกปู่ให้ก็จะเย็นอร่อย
แล้วก็
แล้วต้องกินแต่ก่อนแล้วน้องแก้มก็จะโตว่าได้บ่ยายไม่ยอมกินน้องจะโพงจ้ะ
วางยาใส่คนอื่น
เมื่อคืนพี่โยก็นั่ง
อืมวางยาแต่คนอื่น
กินข้าวคนเดียวก็เงียบเหงาหน่อยได้แต่เมื่อคืนเนี่ย หนึ่งแก้มก็ไม่ยอมอยู่รอเลย
เรื่องค่ะ ยอมรับ แล้วต้องไปโรงเรียนพวกนี้ไปเล่นกับเพื่อน
ผมไปเดินตลาดไหนก็ยาย
อืม
ยายจะไปตอนไหนให้ยาย
ตอนเช้าที่ข้าไปใส่บาตรตอนหรือเปล่า ไปบาตรตอนนะ
เราเอารถใส่ไป
ถึงแล้ว
เราจบก่อนนะ
พอรถประโชกไปประโชกยังไม่ไปใครจะครับไปอะหนูเหรอ
แม่ล่ะ แม่ก็ต้องไป
ไปทำไมล่ะ
ไปหาคือ
อืมจัง
ให้แม่ทำตัวอย่างที่บ้าน
ทำอะไร
ไหนจะแม่ทำน้ำยาเนี่ย แม่จะส่งเงินแดง
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ท่าถูกแบบของแกถ่ายมา มาชมท่าถูกแบบมาเข้ามา
อืมได้น้ำพริกกะปิ
ใครบอกให้แม่เอากระเทียมมาให้กัน
ของรอยดีจัง
ไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆนี่จักชิ้นจักบาทเนาะเนี่ย
15 บาท
น้องแก้มไปซื้อเลยชิ้นละ10 บาทนะน้องแก้ม
เจอ
สงสัยเด็กเป็นหรอปะ
เขา
บอกเอามาแถมให้น้องแก้มที่ละ
เขาบอกสีเขียวทองอันนี้มันอะไรอะ เกลือ
จ้ะ แม่ค้าบอกว่าไงนะขี้เกียจก้อนตังนะ
เอาไปใช้สองตอนขี้เกียจทอนตัง
มาแล้วจ้ะนี่มากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ
มาเด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินก็มานั่งกินพร้อมก็แม่ลี่
หนูไม่กินกระเทียมเดี๋ยวหนูชอบเป็นหวัดบ่อย
เนี่ยนะอยากมาเรียนเรื่องหอมหลง เราจะบอกต่อไปต้องทำแต่เมนูกระเทียม
กับพี่อันที่ FC ส่งมาตอนนั้นทีหลังนี่จากไหนลูกดินเนี่ย
จากระยองของพี่นิ่ม
จากระยองน่ะจ้ะของ FC นิ่มน่ะเด้อจ้ะเด้อบอกรวยเด้อจ้ะ ยังไม่ได้ทำนั่นน่ะหลายกินดอกจ้ะแต่ว่าเพื่อนบ้านกันมาก็ที่นี่แมลี่ก็เลยละลายกินตะโครก็มะม่วงจ้ะโอ้ยหมดถวยเลยจ้ะกินกัน ละลายหมดครึ่งกระปุกเลยจ้ะอร่อยดีจ้ะเจ๊งจะว่าอร่อยดีอร่อยดีว่ะ ตอนเที่ยงน่ะจ้ะก็มานั่งกินกัน แต่ว่าไม่มีน้องแน่นก็มาอยู่เนาะจ้ะเนาะแมลี่จะได้ถ่ายให้ดูเนาะจ้ะแมลี่ก็พากันนั่งกินยัง น้องแน่นไปทำงานจ้ะหรือไม่มีคนถ่ายให้กินมะม่วงได้ตะโครได้จ้ะว่าอร่อยกันใหญ่เลย
จะมีกะปิจากระยองที่ว่าพี่นิ่มส่งมาให้ได้เลยจ้ะแม่ลี่ กินพากันอร่อยพี่โยมากินตอนเย็นก็อร่อยจะกินกับสดตะขอแล้วก็มีมะม่วงกิน แม่ลี่ก็ทำน้ำพริกกับไอ้ พริกเกลือแต่ว่าใส่กะปินะจ๊ะแบบที่เขาทำขายกันรสนะจ๊ะ โยมันน่ากินก็อร่อยดีจ้ะ
แมลี่ก็แบ่งอันที่หลายกระปุกแมลี่ก็แบ่งเข้าไปคนละ ช้อนสองช้อนตักไปจ้ะเดี๋ยวแบ่งกันไปคนละนิดละหน่อยเขาก็ บอกว่าอร่อยอยู่จ้ะ
อ๋อไม่หนักแก้ม
วันนี้ไหนหนูบอกว่าหนูจะไม่กินข้าว
อ๋อ
มันก็ทำนี้
แต่หนูอดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
แม่ จะดู
อืม อืม
เถียงหน้าก็บอกว่าอยากกินอะไรก็มาขึ้นเด้อตะคอย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ไปคืนไหนนี่มุดเลยเรามาแม้แต่ถุงก็ยังใหญ่เลยจ้ะนั่งกันกินหมดเลย
ทางกลับมาแบบนี้เขาเนี่ย
คนหน้าจะขึ้นให้ก็ขึ้นไม่ได้
แล้วรสชาติความอร่อยก็แตกต่างนะจ๊ะพอดีกะปิที่ว่าเอามาทำน้ำพริกกะปินี่ก็มาจากใต้นะจ๊ะแล้วก็น้ำพริกไอ้กะปิที่ว่าแมรี่เอากินกับพวกตะขอกับพวก มะม่วงก็ อันนี้มาจากระยองนะจ๊ะก็มาจากสองที่ก็ของพี่นิ่มมาจากระยองแล้วก็ของพี่อ้อยมาจากภาคใต้นะจ๊ะ
อร่อยคนละอย่างจ้ะ อันนั้นก็พัดใจ พักเขาได้บางทีก็เอาพัดใจแบบอันไหนอยากใส่กับพี่นะจ๊ะไม่ดีก็จะเอาใส่จ้ะ
มีอะไรเพชรน่ะน้องเกม
นี่ทำให้คำนี่ไม่ดีจะกินเพิ่มเขาหลายๆเดี๋ยวจ้ะนี่เลยคำตอนคำน่ะไม่ดีไม่ค่อยจะกินมากเท่าไหร่จ้ะ แต่ตอนเช้าตอนไหนนี่สู้ตายเลยเลยนี่
ใช่ไหม
เขาจะวักเลย
แล้วก็อีที่อัน
อืม
นั่งเหมือนกับตัวน้อย
ในตูดไก่ ของโปรดน้องเกมนะเออ
ไก่ขายไม่ออกเลย อยู่ที่แม่ยายไม่ได้
เอามะนาวหน่อย
ขาย ขายไอ้นั่นตูดไก่ตูที่มือยายไม่ได้เลยใช่ไหม
อะไร
อืม
อันไหนเนาะเพชรดิ
ใหญ่
โอ้
คนใหญ่คิดว่า ไม่ได้เป็นหนู
น้องแจ้งน่ะชอบไปกินขนมกรุบๆกรอบๆนี่ได้ปากก็บาง
ยายยายยายไม่รู้ยายจะได้
ไม่รู้ไม่หาจักทีแล้วยาย
ถ้ายายเป็นหนูยายจะรู้
เออ
ว่าทำไมยายไม่กินตอนที่
มีกะปิ
ยายไม่กินตอนที่
ใช้เครื่องมือ
ยายมีฟัน
นี่เราจะมาเครื่องมือ
ยายทำยายคม อืม ทำไมไม่ชวนให้อ่างหน่อย
ส่วนใครคะ
คืออ่าง คืออ่างหน่อยก็เลยกิน
อืมเบื่อ
เขาบอกคืออ่าง
อืม ยายกินแต่พริกกับพัดกันนี่เลย ก็เครื่องในนี่
อร่อยไหมคะ
เนี่ย
เอา พอบีบแล้วก็เปรี้ยว เออบีบกับเผ็ด อ่ะใส่แล้วน้ำแกงไปค่ะ
เข้าแล้วยาย เข้าแล้ว
อืม
ไปขายเช้าแล้ว
ไอ้ขันเจ้าแล้ว
เอ็งกินตอนเช้าเลย เอ็งกินตั้งแต่ หุ่มนั้น ข้าว6 โมงเช้าเลย
เอาจ้าเนี่ยมากินข้าวกับพี่ยุจ้ะ
นะอิ่มเสียงสองงั้นต่อ
มาเห็นมาคุณโผล่
เออคนเล่น
แล้วส่งมา เมื่อไหร่ แล้วส่งดูวายแล้วก็ลองให้มา
อืม
นี่คือ ดีกว่า เนี่ยมันชอบหมาเลย ขอสวัสดีเนนแล้วก็ลองใช้ เอาจะโดนด่าทิ้ง ขอให้คุณซัพพอร์ต
เออ มาอิ่มแต่จ้ะแต่ว่าเต็มจำใจอิ่ม ท่านแค่ไปตามใจก็คือจะอีกเลยจ้ะนี่
ยายขโมยไข่ในเรื่องสอน
ยายกลัวหนูกินไม่หมดแล้ว
เอาไอ
อังโม อยากกินอะไร ที่นี้ก็ให้พี่อังเลยหนึ่ง
วันนี้เป็นเมนูอร่อยอีกหนึ่งวันอร่อยทุกวันนั่นแหละจ้ะ แต่วันนี้ไก่ขายไม่ออกเลยน้องแกไม่กินเลยวันนี้กินฝีมือยายอย่างเดียวเลยจ้ะ
โอ้ จะคอยหลังไม้นี่ จะคอยหลังไม้หรอว่าดีจัง
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทำผัดกะเพราเครื่องในไก่ของแมรี่แล้วก็มานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
สวัสดี
ะ
า
จ้า รักเหมือนเดิมจ้า